สวัสดีครับ <laughs> คลิปนี้ก็มาอีกหนึ่งสูตรนะผมของเลขเด่น บนนั่นเองเรียกว่าสูตร A2 นะครับ ต่อไปก็คงจะได้เห็นสูตรผมเยอะแยะนะครับผมมากมายแล้วครับผม <laughs> เพราะว่าตอนนี้ ผมเปลี่ยนวิธีการคำนวณ เลข3ตัวบนกับ2ตัวบน มาใช้เลขเด่น6ตัว เข้าชุดกัน เพื่อให้ได้ เลขชุดของ3ตัวท้ายรางวัลที่1นั่นเอง ถ้าเกิดใครได้ติดตาม ผมนะครับก็จะเห็นเลข หรือว่า หัวชุดที่ผมลงไว้ให้สำหรับงวดวันนี้แล้วนะครับผมงวดนี้แล้ว <laughs> งวดที่จะถึงนั่นเองนะครับผม นะครับคงจะเห็นกันแล้วนะผม ว่าวิธีการคำนวณ ทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไป หาดูได้นะผม ไม่ยากครับผมแค่กดที่ตัวการ์ตูนผมใต้วิดีโอเนี้ย ก็จะเห็นทุกคลิป หรือว่าทุกวิดีโอของผมที่ลง ใน YouTube นะครับผม <laughs> เลือกดูได้ตามสะดวกเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมมาดูกันว่าเลขเด่นสูตรเนี้ย คำนวณแบบไหนอย่างไรนะครับผม นี่เลยวิธีการคำนวณนะครับ ให้ใช้หลักแสนของรางวัลที่1ของวันนั้นๆบวก กับหลักหมื่น ได้เท่าไหร่ ให้นำมาเป็นตัวหลักตัวแรกนี่ แล้วก็นับเพิ่มแต้มจากตัวหลักเนี่ย ไปอีก1แต้ม1ตัว ก็จะได้ตัวเด่นหมด2ตัว วาง ไว้หลักไหน <laughs> ก็คือเป็นตัวเด่นวางไว้ตัวหลักไหนอันนั้นไม่แน่ใจนะครับผมก็คือ ขอให้มันมีมาใน3ตัวท้ายของรางวัลที่1นั่นเอง โอเคนะครับผม นี่เลย0บวก6ได้กับอะไรครับ ก็ได้6 6นะเพิ่มแต้มก็ได้7ก็มี6กับ7นี่ครับผม2ตัวนี่สำหรับเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไร3ตัวท้ายของรางวัล1ออก6 0 9เลข6นั่นเองครับผมที่เข้า นี่ เข้าหลักไหน เข้าหลักร้อย ไปต่อกันเลย วันนี้ก็2บวก2ได้เท่ากับ4 4นับเพิ่มแต้มก็ได้5ก็มี4กับ5นี่2ตัวนี่ สำหรับเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไร3ตัวท้ายของวันหนึ่งออก4 5 9เข้าทั้ง2ตัว2หลักเลยนะครับผมเนี่ยตัวเด่นของเรานะผมที่คำนวณได้4ก็เข้า หลักไหนครับหลักร้อย5 ก็เข้าเหมือนกันแต่เข้าหลักไหนล่ะ เข้าหลัก10เห็นไหมครับผม เด่น2ตัว มาทั้ง2ตัวเลยมาดูงวดนี้กันบ้าง3บวก9ได้กับอะไรครับได้กับ12 12เป็นเลข2หลักใช่ไหมครับก็เอาแค่2ตัวท้ายแค่ตัวเดียว2นับเพิ่มแต้มก็ได้3ก็จะมี2กับ3นี่2ตัวนี่เป็นตัวเด่น ในงวดถัดไปของ3ตัวท้ายของวันที่1นี่เอง3ตัวท้ายของวันที่1ออกอะไร ออก7 3 7เลข3ของเรานั่นเองนะผมที่เข้า นี่ ตัวเด่นของเราเอาผมเลข3เข้าหลัก10โอเคครับผม วันนี้ก็คำนวณได้5กับ6สำหรับเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไร3ตัวท้ายของเลข1ออก8 2 5เลข5นั่นเองนะผมที่เข้า เลขเด่น5นะครับผมที่เข้านะครับผมเข้าหลัก หน่วยนะครับผม มาดูงวดนี้กันบ้างที่คำนวณได้ นี่ ได้5บวก1ได้ครับ6 6นับเพิ่มแต้มก็ได้7ก็มี6กับ7นี่ที่นำไปเป็นตัวเด่นในงวดถัดไป งวดถัดไปออกอะไร งวดถัดไปออกอะไร นี่เลย3ตัวท้ายของงวดหนึ่งออก8 1 6เลขที่เราคำนวณไว้ เลขอะไรเข้า เลข6นั่นเองนะผมที่เข้า เข้าหลักไหน เข้าหลักหน่วย สองคนนี้ก็ได้7กับ8นั่นเองที่ เป็นตัวเด่นในงวดถัดไปนะครับผม ครับผม ว่า2ตัวเนี้ย มันจะมาหรือเปล่ามันจะมาไหมในงวดวันที่1เดือน7นะครับผม อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณอีกแล้วนะผม แล้วก็ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม เห็นไหมครับ จะเห็นว่า งวดที่ผ่านมานะครับผมสูตร A1 A1 <laughs> แหมนะครับผม A1 นะผมก็ได้6กับ7เช่นกัน นะผมนี่ ได้6กับ7เช่นกัน2สูตรนี้นะครับ เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยชนกันใช่ไหมครับผมเราก็สามารถนำไปเป็นตัวเด่นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะคัดอีกจาก2ตัวเนี้ย เราก็ต้องหาสูตรที่3 หาสูตรที่3เอามาดูว่า ถ้าเกิดว่าเลข6หรือว่าเลข7มันซ้ำกันอีกเนี่ยเราก็นำตัวนั้นไปได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม แบบนี้นะครับผม <laughs> แล้วก็ใครที่จะต้องการติดตามผม ต้องบอกอีกแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ <laughs> เพราะว่า จะรับสมาชิก ในกลุ่มนะผมจะรับสมาชิกเพิ่มตัวนี้นะครับผมแต่ว่า อาจจะหยุดรับ เมื่อถึงวันที่28เดือนนี้นะผมเดือนมิถุนายนนี้นะครับผม <laughs> นะครับผม ต้องดูก่อนนะครับผมว่า สะดวกรับเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผม เฟซผมก็เป็นไงผมที่ลงไว้ให้ดูกัน ก็นี่นะครับผมชื่อนี้นะครับผม ก็ขอให้ดูด้วยนะครับผมว่า เขาถูกเฟซหรือเปล่านะผมเพราะว่าตอนนี้ มีกับดักครับผม <laughs> อย่างที่บอกไว้นะผมมีเฟซปลอมเกิดขึ้นแล้วก็กลุ่มปลอมเกิดขึ้นนะครับผม ก็ขอให้สังเกตสมาชิกที่กลุ่มว่าต้องมี 3,000 ขึ้นไปนะครับผมถึงจะเป็นของจริงนะครับ แล้วก็ต้องชื่อเฟซนี้ด้วยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผม ก็ขอให้ใช้นะผม ถ้าเกิดจะนำไปใช้นะผมเป็นแนวทางก็2ตัวนะครับผมเป็นตัวเด่นนะครับ โอเคนะผมขอทุกท่านนะผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับถูกรางวัลทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ